MOU สี่สิบสี่ ว้าแดงชนวนสู่การปฏิวัติ สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับวันนี้มาพูดถึงในเรื่องของ MOU สี่สิบสี่ นะครับซึ่งเป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้นะครับนายปานเทพพัวพงษ์พันธ์นะครับได้ออกมา พูดนะครับ กับสื่อมวลชนนะครับว่า เป็นสิ่งที่ขัดกับพระราชโองการของพระบาทสมเด็จภูมิพลอดุลยเดชในหลวงในรัชกาลที่เก้าพ่อหลวงของเรานั่นเองนะครับ เส้นไหลทวีปของกัมพูชาล้ำอาณาเขตไทยถือว่าผิดจากการแบ่งปันเส้นเขตแดนทางทะเลสากลนะครับ หลักสำคัญคือต้องยึดตามหลักกฎหมายทะเลสากลเท่านั้นนะครับถึงจะ มีการพูดถึงในการ ต่อรองในเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนะครับผม เสี่ยงต่อการสูญเสียดินแดนให้กับกัมพูชานั่นเองนะครับผมซึ่ง นายปานเทพได้ออกมาพูด กับสื่อมวลชนและได้พูดกับบรรดาเรา ผู้คนนะครับประชาชนนะครับว่าสามัคคีรวมพลังค้ำจุนแผ่นดินไทยนะครับผม เรามาดูเพจปั่นไปไหนนะครับ ของอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะครับซึ่งเป็นอดีตกกต.นั่นเองนะครับผม อาจารย์ สมชัยบอกว่า ไม่ใช่น้ำพึ่งหยดเดียว การยื่นหนังสือคัดค้าน MOU สี่สิบสี่ และการเดินหน้าเจรจาแบ่งผลประโยชน์ทางทะเลกับกัมพูชา โดยนายสนธิลิ้มทองกุลไม่ใช่เรื่องที่รัฐบาลจะดูแคลนหรือทำเป็นทอง ไม่รู้ร้อนได้ หนึ่ง ประเด็นอธิปไตยเหนือดินแดนเป็นประเด็นที่จุดติดได้ง่าย เพราะตรรกะพูดซ้ำ เพียงแค่วันนี้เกาะกูดเป็นของไทยนั้นยังไม่พอ เพราะในอดีตเขาพระวิหารก็เคย เป็นของไทย สอง การพร่ำบอกว่าน้ำมันอยู่ใต้ทะเลสมควรรีบนำมาแบ่งอย่างเป็นธรรมในเมื่อเส้น แบ่งที่ไม่เป็นธรรมจึงยากที่จะให้เชื่อได้ว่าไทยไม่เสียผลประโยชน์ สาม ส่วนที่เป็นบุคคลที่มีสื่อในมือมีมวลชนที่คลั่งไคล้ติดตาม ในจำนวนพอสมควร รอคอยแค่การสั่งสมกำลังจากน้อยสู่ใหญ่และผสานแนวร่วมไม่เอาทักษิณให้เป็นปึกแผ่น สี่ การทอดเวลา ว่าจะรอ สิบห้า วัน แล้วยื่นต่อ รัฐสภา ต่อเป็นการ สร้างความชอบธรรมทีละขั้นและค่อยๆสะสม กำลังให้เพียงพอ แม้ยื่นรัฐสภาแล้วก็ยังไม่จบอาจยื่นองค์กรอิสระต่อ ให้เวลาทอดออกไปและให้สังคมคอยตามว่า ทุกกลไกล้วนไม่เป็นผลดังนั้นจึงพอคาดการณ์ได้ว่าจุดสุดท้ายของเหตุการณ์ลงถนนน่าจะไม่เกิน เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้า จะช้าจะเร็ว หรือจะพัฒนาต่อปัจจัยชี้ขาดคือคนที่จะกดปุ่มหยุดหรือเดินหน้าในขณะที่รัฐบาล เองอยากหยุดร้องเพลงถอยดีกว่าตลอดแต่เจ้าของพรรคไม่เข็ด ไม่เรียนรู้อดีตเอาแต่จะกดปุ่มเดินหน้าตลอด นี่ก็เป็นความคิดเห็นของอาจารย์สมชัยนะครับผม อาจารย์สมชัยยังบอกในข้อที่หกว่า MOU สี่สิบสี่ งานนี้ไม่ใช่เรื่องน้ำพึ่งหยดเดียวแต่มาเป็นโอ่งมังกร ครับ นี่ก็ เป็นการ พูดถึงของอาจารย์สมชัยนะครับผมพูดถึงรัฐบาลในอดีตที่ผ่านมาของ ทักษิณชินวัตรนั่นเอง ส่วนในเรื่องของว้าแดงนะครับผมโอ้โห ว้าแดงนี่ก็เกินไปนะครับผม ออกมาพูด ด้วยวาจาสามหาวเลยบอกว่า จะเข้ามายึด ประเทศไทย จะเข้ามายึด จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายภายในสามวันเขาบอก แต่อย่าลืมนะครับ ทหารไทย ไม่ใช่ พม่าหรือไม่ใช่ลาวหรือกัมพูชานะครับผมทหารไทยติดอันดับยี่สิบห้าของโลกเลยทีเดียวนะครับผม ลองเข้ามาสิครับผม เดี๋ยวได้ศูนย์พันไปเลยนะครับผม ประเทศไทยของเรานะครับ ยอมไม่ได้แม้แต่ ฝ่ามือเดียวนะครับในเรื่องของการล้ำอธิปไตย คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมสวัสดีครับผม